สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ World Changer ตัวจริงในหมวดสินค้า Wearable หรืออุปกรณ์ IT แบบสวมใส่ที่กำลังมาแรงที่สุดของโลกในเวลานี้นั่นก็คือ Helo Smart Band สายรัดข้อมือรุ่นแรกของแบรนด์ World และอาจเป็นรุ่นแรกของโลกที่ปฏิวัติการตรวจวัดสุขภาพแบบพกพา ถ้าคุณได้ครอบครองมันไว้แล้ววันนี้ คุณเป็นคนอินเทรนด์ที่สุดคนหนึ่งในโลกแล้วค่ะ Helo ย่อมาจาก Health and Lifestyle Oracle มันเป็นเสมือนผู้ช่วยติดตามชีวิตและบอกสถานะสุขภาพของเราได้ ในด้านรายงานวิจัยทางการตลาดโลกได้ประเมินว่า สินค้า Wearable จะมีมูลค่าสูงถึง 3.4 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐในปี 2020 World จึงได้นำเสนอ Helo ให้กับตลาดโลกด้วยการร่วมมือกับ Quality และ Toshiba เพื่อผลิตนวัตกรรมปฏิวัติวงการที่ใช้ Wearable และเซ็นเซอร์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและมีคุณภาพสูงที่สุด มีช่องทางจำหน่ายผ่าน online store ของ World เท่านั้น ล่าสุด World ได้ฉลองยอดจัดส่ง Helo ถึงมือลูกค้าทั่วโลกจำนวนกว่า 100,000 เรือนภายในเวลาเพียง 60 วันเท่านั้น Helo ได้รับการออกแบบโดย มิสเตอร์อันโตนิโอ เดโรซา นักออกแบบสินค้าไอทีชื่อดังชาวอิตาเลียน ที่เคยมีผลงานกับ Apple Instagram และแบรนด์ดังระดับโลกอื่นๆ เมื่อปี 2015 มิสเตอร์อันโตนิโอได้ตัดสินใจมาร่วมงานกับ World อย่างเต็มตัว Helo เป็น Wearable เพื่อสุขภาพที่สำเร็จรูปสมบูรณ์แบบด้วยฟังก์ชัน วัดสัญญาณชีพ วัดการออกกำลังกาย วัดอารมณ์ ความเมื่อยล้า บันทึก วิเคราะห์ รายงาน แจ้งผลให้คำแนะนำ แจ้งเตือนกรณีฉุกเฉิน และเป็นผู้ช่วยดูแลชีวิตของเรา ฟังก์ชันพื้นฐานอย่าง Fitness Tracker ก็มีครบถ้วนด้วยนะคะ ทั้งวัดอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการหายใจ การนับก้าว ระยะทาง การเผาผลาญแคลอรี่ รวมถึงคุณภาพการนอนหลับด้วย คุณสมบัติของ Helo ในการเป็นเสมือนผู้ช่วยในการใช้ชีวิตของเรา เกิดขึ้นได้โดยระบบที่เรียกว่า LifeLog ภายใน Helo Application ที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ฟังก์ชันในการมอนิเตอร์และบันทึกสัญญาณชีพ กิจกรรมประจำวัน สถานที่ที่เราไป รวมถึงในอนาคต ระบบจะเปิดให้เราป้อนข้อความ ภาพ เสียงได้ด้วย การแสดงผลจะอยู่ในรูปของไทม์ไลน์พร้อมมัลติมีเดีย ระบบจะวิเคราะห์และรายงานผลเพื่อติดตามชีวิต ให้คำแนะนำแก่ผู้สวมใส่ในการดูแลสุขภาพ และปรับไลฟ์สไตล์ให้ดียิ่งขึ้น Wearable ทั่วไปในตลาดตอนนี้ยังเน้นประโยชน์ไปที่เรื่องการกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นหลัก แต่การดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดจะกลายเป็นเป้าหมายในการใช้งานอุปกรณ์ไอทีอัจฉริยะเหล่านี้ในอนาคตอันใกล้ เรียกได้ว่าตลาด Wearable ที่มุ่งประโยชน์ด้านการดูแลสุขภาพและปรับพฤติกรรมเพื่อการป้องกันโรคจะมาแรงมากๆ และค่าย World ของเราก็ได้ก้าวนำหน้าค่ายอื่นๆไปแล้วด้วย Helo มาดูฟังก์ชันไฮไลท์ของ Helo กันนะคะ กับความสามารถวัด 2 สัญญาณชีพหลักได้คือ ความดันเลือดและคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ECG หรือ EKG นั่นเอง Helo จะช่วยเตือนเป็นเสมือนเครื่องวัดความดันเลือด และเครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ก่อนที่จะเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตก หรือหัวใจวายเฉียบพลันได้ ถือเป็นนวัตกรรมล้ำหน้าของวงการอย่างแท้จริงนะคะ แม้ว่าเครื่องวัดความดันและเครื่อง ECG จะมีแบบพกพาราคาไม่แพง แต่จุดอ่อนของมันก็คือไม่สามารถวัดค่าต่อเนื่องได้ตลอดเวลา รวมถึงมีค่าใช้จ่ายกรณีต้องไปตรวจวัดที่โรงพยาบาล เคยได้ยินไหมคะ เวลาไปพบแพทย์แล้วตรวจไม่พบความผิดปกติอะไรเลย และเมื่อกลับถึงบ้านกลับรู้สึกไม่สบายเจ็บป่วยถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีแต่ Helo ได้กำจัดจุดอ่อนเหล่านี้ลงแล้ว ด้วยรายงานของ LifeLog และราคาเกินคุ้มเมื่อเทียบกับสิ่งที่จะได้รับก็คือคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีกว่า รวมถึงการได้ดูแลคนที่เรารักที่อยู่ห่างไกล จากสถิติขององค์การอนามัยโลก มีผู้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน และเส้นเลือดในสมองแตกเป็นลำดับสูงสุด เรียกว่าเป็นมหันตภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพแบบปัจจุบันทันด่วนมากที่สุด ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ที่ก้าวล้ำนำสมัย อุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กลง และนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ที่ฉลาดมากๆของ Helo ทำให้มันเป็น wearable ที่ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในการต่อสู้กับโรคเรื้อรังต่างๆ เมื่อผู้ใช้สวมใส่ Helo ไว้ตลอดเวลา จะสามารถรู้เท่าทันสภาวะร่างกายของตนเอง จนสามารถป้องกันความเสี่ยง และช่วยรักษาชีวิตของผู้ที่มีปัญหาโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจ หลอดเลือด และความดันเลือดสูงได้ รวมถึงโรคเบาหวานและโรคมะเร็งอีกด้วย มาดูวิธีวัดความดันเลือดของ Helo นะคะ มันจะวัดเองอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องด้วยเซ็นเซอร์เทคโนโลยีจากผิวที่ข้อมือของเราโดยตรง การแสดงค่ามันจะปรากฏบน Helo Application ที่หน้าจอสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตแบบ Real Time ซึ่งสามารถเซตความถี่ไว้ได้ตั้งแต่ 30-120 วินาทีค่ะ ความดันของแต่ละคนจะมีค่าต่างกัน ดังนั้นเวลาที่เราวัดครั้งแรกโดย Helo นะคะ อาจจะต้องทำการ calibrate หรือปรับค่าความดันให้ตรงกับค่าปกติของแต่ละคน เราอาจดูได้จากผลการตรวจสุขภาพประจำปี ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงแม่นยำในการวัดครั้งต่อไปนะคะ ค่าที่วัดได้จาก Helo อาจจะมีความเบี่ยงเบนจากการวัดโดยเครื่องมือที่สถานพยาบาลประมาณบวกลบ 4% นะคะ เนื่องจากมันใช้เทคโนโลยีและวิธีตรวจวัดที่ต่างกัน ทั้งนี้ค่าที่ Helo วัดได้จะมีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะเตือนให้เราทราบสภาวะร่างกายของตนเอง หรือคนที่เรารักก่อนที่มันจะสายเกินไปค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องมี Helo ไว้เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ใช่เพื่อการรักษาแต่อย่างใด มาดูวิธีวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การวัดค่าจะทำได้เป็นรายครั้ง เพราะต้องใช้นิ้วชี้แตะที่แผ่นโลหะสีเงินรูปหัวใจบนตัวเรือน Helo เพื่อให้คลื่นไฟฟ้าครบวงจรจึงจะวัดค่าได้ อีกแผ่นจะอยู่ใต้ตัวเรือนนะคะ บนแขนอีกข้างหนึ่ง ใช้เวลาวัดจาก side menu เพียง 40 วินาทีเท่านั้น ส่วนการวัด Heart Check ด้วยปุ่มทางลัดของแอป จะเป็นการตรวจวัด 3 ค่าต่อเนื่องประกอบด้วย 1. ความดันเลือด 2. อัตราการเต้นของหัวใจ และ 3. คลื่นไฟฟ้าหัวใจ ใช้เวลารวม 120 วินาทีค่ะ ด้วยคุณสมบัติของ LifeLog Helo จะทำการบันทึกข้อมูลทุกอย่างไว้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ การจัดเก็บจะสามารถเก็บไว้ได้อย่างถาวรบนคลาวด์ มีรายงานผลรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน สำหรับดูแนวโน้มสุขภาพได้ด้วยตัวเอง เรียกว่ามีแฟ้มประวัติด้านสุขภาพฉบับพกพาที่มีข้อมูลมหาศาลอยู่ในมือเลย ทั้งของตัวเราเองและคนที่เราดูแลด้วยนะคะ แนวโน้มการใช้งาน LifeLog จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ เพื่อใช้ร่วมวินิจฉัยสุขภาพของคนไข้ ซึ่งสามารถป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคล่วงหน้าได้ด้วย ความล้ำหน้ายังมีอีกนะคะ ด้วยฟังก์ชันเสริมพิเศษ Guardian SOS และ WeCare เรามาดู Guardian SOS ค่ะ Helo สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินทาง SMS หรืออีเมลไปยังผู้ติดต่อที่เราได้ลงทะเบียนไว้ใน Helo App มันจะส่งตำแหน่งและแผนที่ไปให้ด้วยระบบ GPS ทำให้ผู้ติดต่อหน่วยกู้ภัยรถพยาบาลหรือแม้กระทั่งตำรวจไปถึงตำแหน่งที่เราอยู่ได้ทันท่วงที WeCare เป็นฟังก์ชันที่ให้เราติดตามบันทึกสุขภาพของคนที่เราห่วงใยได้ในระยะไกล แม้จะอยู่คนละพื้นที่รวมถึงอยู่คนละประเทศก็ตาม ทำให้เราสามารถช่วยดูแลสุขภาพของคนที่เรารักได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ทั้งนี้ Helo ให้ความสำคัญกับการเก็บรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานทุกคน หากเราไม่ยินยอมจะไม่มีผู้ใดเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้แน่นอนค่ะ การพัฒนาของ Helo ยังมีอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะถูกอัปเกรดให้สามารถสร้างเกราะกันยุงหรือ Mosquito Shield ไม่น่าเชื่อนะคะ เพียงแค่กดปุ่ม Helo ก็จะปล่อยคลื่นความถี่ออกมาเป็นเกราะป้องกันตัวเรา ตอบโจทย์การป้องกันโรคระบาดที่มียุงเป็นพาหะ ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออก มาลาเรีย หรือไข้ซิก้าที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ รวมถึงกันยุงรำคาญได้นะคะ นอกจากนี้ยังจะสามารถวัดระดับออกซิเจนในเลือดและอุณหภูมิในเลือดได้ด้วยค่ะ Helo โมเดลใหม่ซึ่งจะเปิดตัวปลายปี 2017 ก็มีฟังก์ชันเพิ่มอีกด้วยเช่นกัน ได้แก่ วัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือด ซึ่งจะช่วยให้นักดื่มที่ไปปาร์ตี้นอกบ้านมีเครื่องเตือนไม่ให้เสี่ยงขับรถในเวลามึนเมา อาจจะเป็นการช่วยชีวิตของตนเองและผู้อื่นได้ด้วย ผู้ป่วยเบาหวานมีเฮค่ะ Helo สามารถวัดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดได้โดยไม่ต้องเจาะเลือด นอกจากนี้ยังช่วยคุมกำเนิดตามธรรมชาติได้ ด้วยการวัดระยะตกไข่ของสตรีได้ และแน่นอนค่ะ ดีไซน์ที่สวยงามล้ำสมัยหลากสีสันเป็นฝีมือของมิสเตอร์อันโตนิโอ เดโรซา นอกจากนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพแล้ว World ยังใส่ใจทุกรายละเอียดด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสายรัดซิลิโคนที่เป็นแบบ hypoallergenic ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ และที่บริเวณสายรัดข้อมือยังออกแบบมาเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริมเพื่อสุขภาพเป็นแผ่นไทเทเนียมฝังแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายได้แก่ หินแร่เจอร์เมเนียมจำนวน 2 แผ่น และหินแร่เฮมาไทต์จำนวน 1 แผ่นที่จะรวมมาใน Helo ทุกกล่อง นอกจากนี้ยังมีหินเกลือฮิมาลายันจำนวน 1 แผ่นที่จะแถมมาในชุด Executive Package ส่วนอายุการใช้งานนะคะ เจอร์เมเนียมจะใช้ได้นานต่างจากเฮมาไทต์จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 6 เดือน และ Himalayan Salt จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3 เดือน Helo Application ต่อไปจะสามารถป้อนข้อมูลวันที่เริ่มใช้งานและบอกวันหมดอายุของหินแร่ธาตุได้ คุณสมบัติของหินแร่เจอร์เมเนียมและเฮมาไทต์คือ มีความสามารถในการก่อให้เกิดประจุไฟฟ้าลบ สร้างสมดุลกับประจุไฟฟ้าบวกที่ร่างกายต้องได้รับจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชนิดที่เราสัมผัสแทบจะตลอดเวลา ส่งผลให้ร่างกายเกิดการปรับการไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นถึง 300% ถ้าดูจากภาพผลการทดลอง กรณีใส่และไม่ใส่แผ่นแร่ธาตุ จะเห็นว่ารัศมีการไหลเวียนเลือดเพิ่มขึ้นเมื่อใส่แผ่นแร่ธาตุจำนวนมากขึ้น อีกคุณสมบัติคือการปรับออกซิเจนและการดูดซึมสารอาหารในกระแสเลือดได้ รวมถึงเป็นการต้านอนุมูลอิสระและกำจัดสารพิษระดับเซลล์ ทำให้ผ่อนคลายและเป็นการเสริมสุขภาพ ส่วนคุณสมบัติของแร่หินเกลือฮิมาลายัน นอกจากจะเติมแร่ธาตุกว่า 84 ชนิดที่เป็นประโยชน์สู่ร่างกายแล้วนะคะ ยังปรับสมดุลความเป็นกรดด่างและแรงดันเลือดในร่างกายและสมองได้ด้วย ช่วยละลายและขจัดโลหะหนักออกจากร่างกาย ช่วยกระตุ้นและดูดซึมอาหารในลำไส้เล็ก และช่วยให้นอนหลับสบาย ข้อหลังนี้ชอบมากเลยนะคะ